สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทนายตั้มพูดแล้วหลังโดนถามเชื่อไหมว่าอัจฉริยะมีคลิปหลักฐานเรียกได้ว่าทนายตั้มเซอร์ไพรส์กันแบบสดๆกลางรายการโหนกระแสเมื่ออยู่ๆเจ้าตัวโผล่มากลางรายการพร้อมพูดคุยกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ในประเด็นคลิปหลักฐานสำคัญโดยหลังจากจบรายการโหนกระแสนั้นทนายตั้มก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้ต้องขอโทษแฟนคลับพี่อัดหลายๆท่านด้วยที่มีการย้ำเรื่องคลิปมีดกรีดขาในรายการหลายต่อหลายหนเพราะในมุมของทนายอาชีพและเป็นรุ่นพี่ของน้องแตงโมคลิปหลักฐานตัวนี้คือสิ่งที่ทำให้คนกระทำผิดได้รับโทษถ้ามีจริงจะกลายเป็นคดีฆาตกรรมทันทีครับผมมาวันนี้แบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้าผมก็เสี่ยงถูกว่าแต่อยากมาแสดงจุดยืนให้ทุกคนได้เห็นว่าตั้งใจมาช่วยจริงๆแต่การช่วยใดๆมันต้องเริ่มด้วยหลักฐานไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้เรื่องของคดีความระหว่างผมกับพี่อัดถือเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่นำมาเป็นประเด็นแต่เรื่องของแตงโมคือเรื่องที่เรารวบรวมพลังกันเรียกร้องความเป็นธรรมให้เธอได้ส่วนวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับได้ดูแค่ภาพบนเรือกับน้ำสีชมพูแดงจางๆบนเบาะเท่านั้นส่วนที่คนบอกผมทีมเดียวกับห้าคนบนเรือรบกวนหยุดมโนนะครับผมเป็นทนายให้คุณหนิงปณิตาในการสู้คดีกับแซนจะไปเป็นพวกนั้นได้ไงสติครับสติพร้อมบอกต่อว่ากับคำถามว่าเชื่อไหมว่ามีคลิปบอกตรงๆผมไม่ทราบครับยังไม่เห็นเลยพูดไม่ได้แต่ก็ไม่เห็นเหตุผลที่พี่อาจต้องโกหกเพราะคำพูดเหล่านั้นสามารถถูกดำเนินคดีจากฝ่ายตรงข้ามได้หมดครับถ้าไม่มีหลักฐานท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ